ปาดโทษเสี่ยอ๊อกแม่
ครับ
โอ้คือบูแต่ว่า
มื้อนี้เป็นเกียรติอย่างไรครับ
เป็นหยังเป็นเกียรติแนวไหนบอกสู้ฟังกันนะ
มางานแต่งเพิ่นครับ
งานแต่ง เออเดี๋ยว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 ใจเย็นลูกพี่เดี๋ยวสัมภาษณ์มันก่อน
ครับ
งานหยังก่อน
งานแต่งครับ
งานแต่งไผ
จังถ้าไปติดตามในเพลง
จังถาไปเบิ้ง
ครับ
โอ้โอเคโอเค
อยู่ในเพลง
แต่ว่าจังถาไปเบิ้งแต่ว่าตอนนี้ไม่หยังหยันนี่มันไปสัมภาษณ์มันก่อนไปเสียมามา
แม่นครับ นี่
มาสัมภาษณ์มันก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่มามาอยู่ผู้เดียว
ของหวานของหวานเพิ่นกำลังเฮ็ดของหวานครับ
อีหยังของหวาน อีหยังของหวานครับ
เพิ่นกำลังเตรียม
โอ้กำลังเสียมอยู่ครับเพิ่นเฮ็ดของหวานครับผมน้ำตาลหลายเนาะ
ครับ
โอ้ โอ้แขกรอดไหมสุขสบายดี
ครับ
เออสุขีบันซื้อประมาณเครือแก่ให้เจ้าเลี้ยงลูกแพรคือกระปูย่ำหน้าเออไปปูนกินบามาพี่กินข้าวไปหั่นปูอยู่เหล่ามาพี่เผาเฮือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจังได
อันนั้นเสียออกบอกว่ามันอยากกินเขียดมันคือว่าไปกินก่อน
<laughs> ว่าจังไดก็
ฮะ
ไปเป็นไปเป็นเกียรติ
ว่ามันอยากกินเขียด
โอ้ยผู้ใดจะไปกินเกียรติเฮ็ดหยังก่อนเด้อเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนหน่อยเฮ็ดหยังก่อนเด้อเนี่ยโอ้เหลื่อมตาเด้ โอ้ตายตายแม่งสวดทั้งพุ่นแล้ว บักแขกรอด เฮ็ดหยังก่อนเด้อนี่ โอ้ตายตายหลุดหลุดมันหยังอีกบัดนี้ โอ้เพิ่นทดสอบเพิ่นหัก ได้โค้งมาแต่ใส่อีกคือดีแต่เธอนี่
เพิ่นกำลังเฮ็ด
เขาท่าแต่ว่าให้ไปน้ำนี่เด้อ
รถเฮียบ่
ให้ออกร้อยไปน้ำนี่เด้อย่ำไปเฮีย
แข็ง
เอาไปยังกับไปตัว
หาพอสุด
รถ <laughs> รถเฮียแขกหลอดพี่น้องเอ้ย
ไอ้ไม่ได้เฮ็ดเฮ็ดพอดี
ปาด แน่นอนแต่ว่าไปเอามาแต่ใส่นี่คือเขาท่าแต่นี่ว่า
ไปเอาน้ำไอ้มา
สลิงพ่วงแม่นบ่นี่ สลิงพ่วงรถอันไถนาแม่นบ่นี่โอ้เขาท่าแต่ว่า
ไม่ใช่นางนี่
รถหยังสั่น
พ่อจ๋อ
โอ้ย เออเขาท่าของเพิ่นตัวละ ฮะเกินละบ่ ไปไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งกันน้ำเพิ่นก่อนงานแต่งว่าสั่น เออไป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 
แบะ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 
โอเค ไปงานแต่งนี่ไหม
เป็นยังไง
เออน่ะไปทางเฮ็ดน่ะ
หาเนี่ย
เออหาเนี่ยหาเนี่ยให้ออกก่อน โอ้รถแห่แขกหลอด เอา นี่รถแม่สุภาพกันนี่ ห่วยจอดไว้เป็นตาเขาเสยด่าเข้าแต่บัดนี่ ไกลเติบตัวเนาะ ไปไปเบิ่งดู เสียออกมางานแต่งแนวไหนไปเบิ่งดูเฮ้ยมันยังคือดึงกันละทั้งคุณ
ห่วย
เฮ้ย
คือลืมเดี๋ยวล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงกันแล้วอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลืมหยังเดี๋ยวนี้ เบิ่งว่าเหมือนเขาเฮ็ดหยังกันคุณ นี่บัดนี้เร็ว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  แล่นแล่นเสียแล่น มันหยังละบัดนี่ เออดึงกันแล้ว เออ พระเอกข่อยแม่มายางซ่าเท่เดี๋ยวนี้ขาสั่นแท้ไปเบิ่งดูเขาเฮ็ดหยังกันก็ขากันแล้วทั้งคุณ
ก็จะกำลังไทยถ้ำ
เขาสิขากันแล้วบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าย่างซ่าอยู่นี่ละ อืม มาแล้วมาแล้วเสี่ยอ๊อก <laughs> เสี่ยอ๊อกมาแล้วครับผม เออ พระเอกเต้ โอเคครับกราบพ่อพญาเล นี่เพียงเพิ่นนะครับมื้อนี้พากันมา ถ่ายมิวสิกเพลงนะครับเนาะนี่ ฮะ สิมามางานบ่เฮามาเป็นแขกรับเชิญ เจ้าเสียนะบ่เจ้าเสียนะบ่ตัดลิดบิมให้เขาซะเด้อเออ แน่นอนวะ เอา โอ้โทษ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 
ต้องมีกี่ไหลด้วยสู
โทษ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 
กูยิงสุกสนิทลมเนี่ย
ไปแล้ว ข่อยติดเฟียมมาแล้วว่าหัน ติดเฟียมบ่วับว่าหันบ่ติดดอกเนาะโอเคครับ ไปเข้าไปในบ้านตัวแขกผู้มีเกียรติโอ้ยย่างหวนอยู่ลูกพี่ข่อยไหม
ตอนพังไหม
<coughs> เอา
พี่น้องมาเบิ่งกันนี่
เดี๋ยวข่อยผ้าเสียมา เออสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเลยตี เออโอ้ยเสียไหม
งานหยังน้อนี่ครับ
แม่นครับแต่ว่าโซ่หาย
งานหยังน้อนี่ครับ
โซ่
ที่ผ้าขวัญปฏิเขาก็จะว่าไปเรียนกล้วยดอกครับ
โซ่
โอ้ยงานของลูกนิมิต
เขาลูกนี่ไม่ดอก
โซ่
โอ้แสดงว่ามาถึงงานเหรอครับ
เออถูกต้อง
ข้าเจ้าเอิ้นว่ามางานเสือกกบ้านแพงเห็นบ่เนี่ยยายอยู่เนี่ย
อายุคือยังจังคือยังนั่นคือรถแท้มันเราแจงค่าแจงตัว
เดี๋ยวล่ะ เฮ้ยซี
อืม
มา
ขอโทษขอขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆมาซ่าเพราะว่าน้ำหาสูอยู่
น้ำมาสู่
บ่เห็นสูไหม
รุดตัวสิ
สูใส่ข้อนี่ไหม
บ่เห็นสวย
สอยท้องไหมบ่เห็นมาเสียไหมเอา
ว่าเคยเคยคือทุนเดียวกันไหมว่าเน็กไทกับสุด
เอื้อนกันมางานของเขาแล้ววันตัว
โอ้
โอ้ซ้อม
ซ้อมไปเลยซ้อมไปเลยเอายืนเคียงๆกันในที่ล่ะ
บ่ทนเดียวกันจะได้เขานัดกันใส่ไหม
ไปเอกนางเอกมาเนาะ
นัดกันใช่บ่
เออ
แม่นครับ
อุ้ย
นัดกันใส่ได้อนั่น
โอ้นี่แม่ลงกางเกงขาวครับ
บ่แม่น บ่แม่นสิได้แต่งอีหลีมื้อนี้สักติพ่อ
ป้า
ว้าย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 
มาสมกันกับกิ่งท่องกับใบ
ไปบันห้าง มีตัวกับไปบันห้าง
ไปทำเนี้ยซะ
ปาดคือคือ
กินทองกับใบหนาด
โอ้พี่น้องเบิ่งปาด
อืม
กินทองกับใบเป้า
ว่ามันใบเป่าตัว
เออใบเป้าเหมือนกัน
โอ้บ่ขึ้นได้จังไดวะซะนี่
ฮะ
ขึ้นได้จังไดมางาน
แล้วเอ็มวีเนี่ยแต่งความเลยบ่นี่ถ้าขวัญกันแล้วแล้วนี่
เพิ่นเห็นในไล่กลุ่มบ่
เอาแล้วเลยบ่
เออ
เพิ่นเห็นใน
ผู้ใด
เพิ่นเห็นในไล่กลุ่มเพิ่นว่า
เอาเลยบ่เอาเลยบ่
สะก่อนดิ
ไปต่อเฮาไปเป็นเกียรติต่อเพิ่นว่าแต่ว่าทาข่อยจะเข้าเด้อทาเป็นชั่วโมงไหมครับ
มันสะก่อนให้พ่อแม่หาเงินสะก่อน เอาก็ได้ปากก็แล้วสะก่อน
น้ำหาหยังน้ำหาสู่
ไปถึงแจ้งตัวเที่ยวออกงานเพิ่นไปเรียน
โอ้
เออ
เรียนไหม
เรียนใหม่
แลนไม่นอกใจเจ้าเตี้ย
ครับ
เออ
ข่อยก็ต้องเชื่อใจข่อยไว้พร้อมนี่
เออ
เพราะมันนี่ไปจุก
เออ
เจ้าเว้าหยังเจ้าก็เตียงใจตะกะเตียนแม่งมานะหั่น
เสียใจ
เออเพิ่นหาด้วยการดึงเสือกันพร้อม
เพื่อนเออเบิ่งแย่งกันแหน่ดู
เอ ออิจฉาละสิอิจฉาละสิอิจฉาละสิ
ผู้สาวเขาห่มแน่แล้วเบิ่งแล้วเปื่อยออกคนละนั่น
เอาว่ามันเปื่อยนะขี้ไข่หาเอากินหัวก็ได้
เอ้จับเสียจับหยังเบิ่งเนี่ยย่านเสียยับย่าน
พ่อป้าตัวหลังงูสิงเนาะ
ใจแมงมุมติดเสือ
โอ
เสือบ่ค่อยได้ใส่
้
บ่ได้ออกงาน
อ่า
บ่ค่อยได้ออกงาน
ดูแลกันดีเนาะ
ดูแลกันดีเด้อ
โอ้
โอ้ยมันยังคือขาวจากภาคสิไปวัดบ่นี่แม่ โอ้ติวันสิไปวัด
แดงใจไว้
สิไปจำศีล
ว่าไป
เออ
ว่าไป
คนเบิดคนเบิดตัวแดงแต่ปาก
ใจขาว โอ
อืม้
ปาก
อันอื่นแหล่แหล่นี่
เขียว เขียวแดง
มันบ่กล้าตาย
ปาก
มันบ่กล้าตายเลย
ยามเขามามึงอย่าไปตากแดด
มันสิเหลือตื้มติ
บ่อยาก
บ่เป็นหยังดอก
พ่อสิพาไปเอาน้ำแร่ บ่แพงดอก
บ่เป็นหยังดอกมีหมู่อยู่เพีย
บึงกันแพงมีหลายน้ำแร่บึงบ่แพง
มีหมู่อยู่เพีย
แม่มึงแม่
มาครับเสียครับเรียนเชิญครับเสียเรียนเชิญมานั่งอันเป็นเกียรติสักขีพยานทั้งพี่เสีย
มาสิเที่ยว
พุ่นพุ่นไปนั่งยกพางผ้าขวัญพุ่นเสีย เอออันนี้พระเอกในงานนะนี่เสียใหญ่นี่สวัสดีครับคุณแม่สุขุสุขคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นมาเขาซี่กาเขา
ปาดโถถาข่าวสากเนาะแม่เนาะ นี่ฝากเสียได้เด้อครับเด้อเนี่ยเสียได้เด้อเนกไทยได้อนะบ่แม่นของลิ้นฟ้าได้อหั่น <laughs> โอ้เบิ่งจังหนึงคือทนายเนาะเสีย ปาด
ขายประกันนี่บ่
ว่าอืมเครื่องกรองน้ำ
อันนี้กูกิน
ไอ้สุดไหมแน่นอนขนาดว่า
เต็มเลยยูทูบเบอร์มีทุกซองมีทุกซอง
โปรโมทซอยกันโปรโมทซอยกัน
แกสมมุติยูทูบเบอร์กันเลย
โปรโมทซอยกันเพราะว่าเพลงเพลงนี้พระเอกเต้ มาวัด
เอาวันนี้คือ
เออ อัน
มาวันนี้ก็มานั่งที่พี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กน้อยล้างจานอย่ามานั่งอยู่นี่เด้อเด็กน้อยล้างจาน ล้างจานงานแต่ง เออ
เอา แต่ว่าตัวจริงตัว
เออ อันนี้คือ ประธานทั้งเจ้าบ่าวผู้สิมาตัดริบบิ้นเนี่ยเสิร์นมาเนี่ย
มาเห็ดของเห็ดคือ
อืม บ่ธรรมดา บ่บ่ธรรมดาได้ระดับเสียออกเนี่ยอืม
แขกผู้มือเกิบ แขกผู้
คิดเบิ่งว่าถ้าแต่งตัวชั่วโมงหนึงบ่แม่นหยังเด้ถ้าเพิ่นไปหาสวยเพิ่น สวยบ่เห็นแม่เสีย สรุปเสียไปไสเสีย สวยเสียไปไส
สงสัยอยวนโกสมครับ
บ่ต้องสงสัยเจ้าไปเฮ็ดเสียใส่
เดี๋ยวอยู่ร้านไหน เออร้านเดียวกันก็พอวะ
<laughs> สะพ่ออยู่ข้อ สะพ่ออยู่ข้อบ่มีหรอเมียคอยสังเกตอยู่
พ่อว่าจะ ว่าดีแท้ โอ้ได้การดีเอา
มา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 ตุ่มห่วมอยู่เทิงพี่
พอภาพสอบมึงกันเอา
ท่านพนะได้ดิพนะพนะ
พนายัง
พนะวะ
ไอ้เจ้าบ่าวค่ะพ่อชอบเป็นเจ้าบ่าวชอบเป็นเจ้าบ่าว
ขอซ่อมพิจารณาด้วยเจ้า
เจ้าว่าจังไหน
คือว่ามันไปนั่งเกินเกินเร็ว
คุณเจ้าสาวยืนอยู่คุณค่ะแล้วจัดเต็มเลย
เจ้าสาว
อันนี้เจ้าสาวสิมาขอเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวได้นางขายอยู่ภาคขวัญถึงนี่
เฮาก็เศร้าไปล่ำสักอย่างหาเห็ดแนวมูนี่มาซื้อ
เอา เออแก่เมื่อย
ไทยทับมูนี่มันเลี้ยว
สรุป
เศร้าไปล่ำเลยเฮ็ดแนวไหนเลยบ่ หมู่บ้าน YouTube ในบ้านแพงเนี่ยเออ
เอาเบิดบ้านอีก
คืออยู่ได้เนาะ
พี่น้องสิว่าจังได๋
สรุปจังไหนนี่ เป็นแก่คือเป็นเจ้าบ่าวนี่คือแต่งโถงเจ้านี่
อัน ทางไฟไส้
บนนี้มันต้องผมนะบนนี้แม่
พนะพนะ
โอ้
อันนี้พนะได้นี่
เป็นเถ่าแก่ไฟไส้
เออบ่แม่นบ่แม่นพนะท่านเด้
มาได้ยัง
พนะวะ
เหลืออะไรล่ะ
โอ้โอ้พนะวะ
อะไรวะ
สันดอกว่าวะติ ปาดโถมาเพราะท่านได้เห็นหน้าพระเอกอยู่ เป็นจังไดพระเอกเพลงนี้โอ้ย เป็นจังไดพระเอกเพลงนี้เฮา
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับ
สุดยอดเนาะเพลงนี้เนาะเมื่อวานไป
มื้อนี้เป็น ครับ
ชัยภูมิเบิดมื้อ
มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับไทย เอ็ม วี นะครับ
เอาฝากพี่น้องเฮาฝากพี่น้องเฮาเนี่ยผ่านช่องจัดร้อยนี่ล่ะ
นะครับฝากพี่น้อง เอฟซี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงเอามามาซ่อมก่อนมา
นะครับ หมอลำเอฟซีเพชรลำเพลินสุขุคนครับกราบพ่อแลลูกแพ้หลักครับถือว่าเป็น
มามา
เพลงใหม่ล่าสุด
เอาเอาเด้อเอามา
เพลงใหม่
เป็นเพลงเต้ย
กล้องมากล้องมา
ล่ำล่ำ
เต้ยครับ
เอากล้องมากล้องมา
ล่ำเนาะเป็นล่ำแล้วก็เป็นเพลงออกเต้ยเต้ยเนาะ
เอากล้องมาเลยเอาเจ้าสาวมา
แบบอกหักหรือแบบสมหวังนี่
กล้องมาพ่อ ขึ้นมานี่มานี่
อกหักนะ
อันนี้ให้ซ้อมไว้เด้อ
โอเค
อันนี้ซ้อมไว้กล้องมา
เอาไปยังละบัดนี้
นี่นี่ให้ซ้อมให้ซ้อมไว้
โอ้ซ้อมไว้
ให้ซ้อมไว้เอา
โอเคครับพี่น้องฝากในเด้อครับเด้อฝาก
ซ้อมไว้เอา ขออนุญาตเด้อ
เพลงใหม่พระเอกเต้
ครับพี่น้องครับ
คุณพ่อคุณแม่
นะครับพระเอกสุดหล่อประจำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
เอาขออนุญาต
นะครับมีซิงเกิลเป็นของเจ้าของแล้วกราบพ่อพญาแล
เอาเอาเอาหมูป้านี่ละ
กราบพ่อแล
นั่งครับ
กราบพ่อแลซื่อๆเนาะเอากราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับผมเนาะเล่นมิวสิกโดยพระเอกดีโดนะครับอันนี้พระเอกบ่เนี่ย
นี่แม่ แม่แม่
พระเอกในเรื่อง
เอาไปจังหวัด
โอ้มู เอออันนี้มูเนาะ
อันนี้ขออนุญาตเด้อ
อันนี้ อันนี้จ้าบ่ <laughs> ท่านกำลังซ้อมอยู่มามาขึ้นมาขึ้นมา สละน้องครับละ
ออกมามานั่ง
กำลังซ้อมอยู่ได้เด้อเนี่ย มามาพี่น้องมามาเบิ่งน้ำกัน
ขออันนี้ขออนุญาตเด้อ
อันนี้ซ้อมบ่เนี่ย พอท่านได้ใส่กล้องไงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นบอกให้เจ้าสาวโกนหนวดได้ป่ะนะ
จะไหว เดี๋ยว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  สรุปงานไปเนี่ย
ซ่อมซ่อม
โอ้ซ้อม
ที่ของเขาเด้
เสียออกแล้วมักแบบนี้ห้ามโกนเด้อ
โอ้ซ้อมซ้อม
หมูหมูหมูไทยเอ็มวีนี่เป็นของปลอมเด้
ค่ะ
โอ้อันนี้ของแท้
แต่หมูนี่แท้เลยเด้บ่แม่นว่าคอนเทนต์เด้อันนี้ของแท้เด้
ครับครับ โอเคครับสนะเอาเอาแท้อีกแล้วพยาบาลว่าแท้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของแท้เด้
ถ้าเกิดจะสมบูรณ์แบบนะให้น้องมูเดินไปทำไมไอ้อ้อเคสจังซี่ล่ะงามเลย
โอ้ โทษ เอาสิโทษน้ำโหลดมาเดี๋ยวนี้ โหลดไปใส่โหลดมา
ไปทำงานได้สิโกนหนวดบ่นะ
อื
แต่พ่อคุย
ม
สาว
พ่อคุย
กำลังเข้า
เสียออ
เอานั่ง
ผ้าก่อน
กว่าห้ามโกนเด้อค่ะห้าม
มาเพียบบ่
เอาพอจำพอจำมาจังไหน
เอาจักหน่อยเนี่ย
เออ
เอาจักก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจ้าน้อยนะพ่อจำ
เออ สรุปจำหรือคุยเนี่ย
เอา
บ่ได้เกี่ยว
พอจำหรือพอคุยเนี่ย ส่วนหู
โอ้
ห้องเลยเนาะ
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เออ
เอาเข้าไปแล้วเนาะ
สีไปใส่เนาะสีมาเด้อเพิ่นสิเอิ้นแล้วเด้อสี
มาเด้อควันเด้
ยัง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 
อเอา
พี่น้องรอเด้ออันนี้ให้เป็นการเทศพี่น้องเบิ่งให้เป็นการเทศ
เพิ่น เออเอา
บ่ให้มีคอมเมนต์อะไรเด้อ
เทศเด้อนี่พี่น้องเทศเด้อนี่เด้อ
อ่าบ่ให้มีบ่มี commentator มากมายเด้ออืมอันนี้คือเป็น
เทศเบิ่งก่อน บ่ได้ลบหลู่อะไร ครับ
เป็นการซ้อมเพราะว่าสิถ่าย music เพลง
โอ้เจ้าเบาเจ้าบ่อันนี้
บ่ปากว่าจริง
พอคือเข้ากันแต่ทนเน็กไทกับเสือเลย
สั้น สั้นชิงนิ่งชิงนิ่งเลย
เสื้อกิ่งนิ่งเลยดีใจเด้อ
โอ้ยบ่ปากเลย
ครับ
บ่
ครับ
แม่เพิ่นอวบอิ่มเลยเด้เพิ่นดีใจคัก
ได้ทำท่าละถืออี
นี่ล่ะภาษาบางขันภาษาบางไฟเขาจะว่าดูดนุ่มจวบจวบเลย
โอ้
เออเว้ย ยัง
เออ เออโอ้
อันนั้นมันงานแต่งตัวเสียอันนี้มันงานมันเออผู้เฒ่าก็มาหลายเป็นสักขีพยานบัดเนี่ยอืมมาคักแต่บัดนี่เอาทีมงานยูทูบเบอร์เฮาลงทุกช่องบัดนี่
นั่นโอ้น จักสอนกัน
นะครับอันนี้เป็นภาพจำลองหรือว่าเป็นการ
เป็นผัวขวาตัวเมียกันแล้ว
เอา
กันเรื่องกันไปเนี่ย
อืมเอาเอาสันเอา โอ้ยเอา มาสั่งเถอะ
เสียเสียมาเดมันเมื่อสันบันเนมันบันเดวันเศรษฐีอมุตตะ
อันสิเก็บ เก็บภาพลงไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตครับ
โต ตัวกันนี่มันตกไม่จันขันอันนี้มันขันไม่แก้วคุณนั่งปลุกเสียงแล้วจังได้แต่งผ้าควันลา
โอ้ มาคือแต่
ฟ้ามาเยอะควันเด้
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ เออสามสิบวันให้เจ้ามาเขาเขา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
สิบวันให้เจ้ามาหวม
เอา เอาจังซี่ขอภาพครับ
เอา
เศร้าซะ
เศร้าซะ
เศร้ากัน
มันคือโพด
ขออนุญาตบัตรครับเอา
เออ
ของแขกเพิ่นมาครับบัดนี้
เออ เดี๋ยวบัดนี้
เออเออมันคือโพด
อันนี้บ่อันนี้คือ
ทดสอบทดสอบ
เดี๋ยววันวันที่
ขออนุญาตบาทคำ
วันจริงก็จะประมาณนี้นะจะเปลี่ยนชุด
อ่า
เอาจริงนะว่ามันคอนเทนต์ดิ
ยี่สิบสองบ่
เออเดี๋ยว
เออเออเออเอาเอาเอาสันเอา
เออมือสันวันดีมือพร้อมเพียงยังหนาบ่
โอ้ครับครับ
วาย
อะไรแบบทดสอบซื่อๆเพราะละมันคือโพด
ว่างันก็ว่าโจกไม่ใช่จันอันโจกไม่ใช่สารเด่น
เออโจกไม่สันไว้
ขันไม่ใช่น้อย
ขันไม่น้อย
ขันไม่ใช่น้อย
เออกก
แก้วแก้วเมียลำไย
กกกกผู้ใดสันมาหลายแท่นี่
เออ
เออ
แก้วเมียลำไย
มีผู้ใดมาขึ้นหาใครมาแต่ใส่อีกบัดนี่
โอ้
บวมเราขาวตีพ่อ กินงานแต่งเขาด่ะ
ทำละครได้เรื่องหนึ่งเลยวะนะมันเอาเบิ่งเอาเลยเบิ่งดารา
อืมโอ้ยเนาะ โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องอันนี้คือมวลซืนนะพี่น้องเด้อนะครับเพชร อ่าเมื่อนี้มา ถ่ายคลิป
จริงเสียออกได้ทายเบิ่งไหมนะคะ
งานอ่างานถ่ายคลิปอ่า
ไทยเอ็มวี
เอ็มวี เอ็ม วี
โอ้ย
ไทยคลิปยัง
อัน
เอวีเด้
พี่พระเอกที่
อันนี้คือคอยถ่ายคลิปนี่ถ่าย เอ็ม วี พระเอกเต้อืม
คือว่า มันเอวีเนี่ย
ครับ
ต้องแปลดีๆ เอ็ม วี
คัน เอ วี บ่ได้ได้ เอ วี
เออ
เออ
แย่ว่าแปดร้อยเลย
โอเคเอาขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศเพลงพระเอกเต้นะครับขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อพระเอกในทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพระเอกเต้กราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับซื้อเพลงพี่น้องครับเดี๋ยวสิปล่อยมือใดนั่นเดี๋ยวผู้บริหารเพิ่นสิจัดการอีกเทื่อนึงพี่น้องเด้อเร็วๆนี้นะครับวันนี้ถ่าย เอ็ม วี เพลงครับผม